เมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์ ไลฟ์ให้ key ที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับคนที่อยากจะเสริมสร้างกล้ามหรือว่าลดพุงแต่ถ้าเกิดรู้สิ่งนี้จะเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าลดพุงได้ไวมากๆ ซึ่งคำเนี้ยเป็นศัพท์ที่หลายคนไม่ค่อยสอนกันนะครับ หลายคนไม่ไม่ค่อยสอนกัน แล้วถ้าเกิดเราไปถามคนที่หุ่นดีมากๆเนี่ย ไปถามคนที่โอเค ถามสักหนึ่งร้อยคนอะไรเงี้ย ผมมั่นใจได้เลยว่าเกินครึ่ง เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตอบเป็นคำเดียวกันก็คือโฟกัส โฟกัสในที่นี้นั่นก็คือ mind muscle connection ถ้าเกิดศัพท์ทางการจะเรียกแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อศัพท์ทางการเรียกแบบนี้ แล้วรู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้รู้ว่ามันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างสำคัญ ดังนั้นเราต้องมารู้วิธีในการปรับใช้มัน ต้องมาเข้าใจมันก่อน ก่อนที่จะปรับใช้เราก็ต้องมารู้ก่อนว่ามันมันมันมีหลักในการทำงานยังไง แล้วเดี๋ยววันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะให้ activity นะครับ ให้เป็นการบ้านสำหรับคนที่อยากจะลองฝึกดู ลองฝึกกล้ามเนื้อดูนะครับ ว่า เอ้ย ถ้าเกิด เออเราจะฝึกได้ไหมนะ เราลองลองดูนะสำหรับผู้ชายนะครับ เดี๋ยวผมจะมี activity ให้ แล้วก็สำหรับผู้หญิง ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักๆ ที่ทั้งสองคนเนี้ยทั้งสองเพศเนี้ยชอบกันมากนะครับ ดังนั้นเอากล้ามเนื้อ main ไปเลย ลองเอากล้ามเนื้อ main ลองไปปรับใช้กันเลย นั่นคือ ผู้หญิงจะเป็นกล้ามเนื้อก้น ผู้ชายก็จะเป็นกล้ามเนื้ออกนะครับ เดี๋ยวตอนหลังนะผมจะมาสอนปรับใช้สอนสอนในการโฟกัสกัน แต่วันนี้เข้าใจกันก่อนว่า mind muscle connection คือสมองกายนะครับกายแล้วก็ใจนะครับ ซึ่งตรงนี้มันลิงก์กันมัน connection กันโดยตรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสมองเนี่ยจะสั่งงานกล้ามเนื้อทุกส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อในร่างกายเราสามารถคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยแยกไปอีกทีหนึ่งกล้ามเนื้อหลังเนี่ยอย่าคิดแค่ว่ามีหลังอย่างเดียวนะ มันมีกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ข้างในไปอีกที มัดที่อยู่ในแบบลึกๆอีกทีหนึ่งกล้ามเนื้อก้นเป็นกล้ามเนื้อที่เยอะมากนะครับ ในส่วนที่แบบในแถวๆนั้นอะแล้วก็ข้างในก็มีลึกอีก ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้หญิงใครที่เป็น main squat ใครที่เป็น main คนเล่นก้นเนี่ยจะรู้เลยว่าแค่วางเท้า squat นะ บิดองศานิดเดียว บิดนิดเดียว กล้ามเนื้อที่ได้แต่คนละส่วนทันที ผู้ชายอยากได้อกไปวิดพื้น วางมือใช่ไหม บิดนิดเดียว กล้ามเนื้อที่ได้คนละส่วน เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีข้อต่อที่เป็นกล้ามเนื้ออยู่แล้วในร่างกายเรามีกล้ามเนื้อหลายมัดมาก ซึ่งในทางงานวิจัยเนี่ยก็ออกมาเยอะมากแล้วนะที่เป็นกล้ามเนื้อและในร่างกายเรา แล้วก็ในในเชิงของที่ยังหาไม่เจอว่าในร่างกายเรามีกล้ามเนื้อชนิดไหนบ้าง ก็ยังไม่มีก็ยังตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสรุปแล้วทั้งหมดในร่างกายเรามีกล้ามเนื้อกี่ชนิดกี่ประเภทมีกี่แบบ กี่แบบน่าจะพิสูจน์ออกมาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโอเค วิทยาศาสตร์มีของใหม่ๆขึ้นมาเสมอ กล้ามเนื้อเราผุดขึ้นมาเสมอ ดังนั้นเราต้องรู้วิธีในการควบคุมมัน ซึ่งก็คือ mind muscle connection อย่างที่ผมพูด สมองควบคุมกล้ามเนื้อ และอะไรที่ควบคุมสมองนั่นก็คือใจของเรา ใจก็คือ emotional emotional คืออารมณ์ของเราเอง ความรู้สึกนึกคิดสั่งสมองให้สมองไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อ สั่งกล้ามเนื้ออยากจะเล่นกล้ามเนื้อหน้าแขนใช่ไหมโฟกัสได้หรือยัง อันนี้คือหลักในการโฟกัสกล้ามเนื้อเบื้องต้น ซึ่งอันนี้คือ activity เลยนะ activity เนี่ยก็คืออยากจะโฟกัสกล้ามเนื้อมีวิธีฝึกดังนี้สำหรับผู้ชายนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกไม่ต้องไปวิดพื้นหรืออะไรเลย เนี่ยทำได้ตอนนี้เลย ลองทำไปพร้อมกันหลังจากที่ดูคลิปนี้จบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ลองทำดูนะครับ นี่นิ้วนี่เทพเจ้านะครับ นิ้วนิ้วแรกหรือสองนิ้วก็ได้ แล้วแต่ ซึ่งไม่สำคัญเท่าไหร่คุณจะพูดทำไมเนี่ย เอามาแตะนะครับ แตะหน้าอก แตะลองเกร็งดู เกร็งหน้าอกดู โอเค ถ้าเกิดกล้ามเนื้ออกตรงเนี้ยเกร็งกล้ามอันนี้คือด้านซ้ายนะ ถ้าเกิดด้านซ้ายเกร็ง โดยที่ด้านขวาไม่เกร็ง เนี่ย แปลว่าเราโฟกัสถูกจุด เราโฟกัสกล้ามเนื้อเป็นนะครับ โฟกัสเกิดการเรียนรู้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดใครโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ค่อยโดนนะครับ รู้สึกว่าเกร็งแล้วนะ แต่ยังรู้สึกไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่ รู้สึกยังไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อส่วนนี้ คุณยังทำไม่ได้ คุณไปโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนอื่นก่อนที่มันง่าย อ่ะ อย่างเช่นแขน แขนเนี่ยหน้าแขนลองโฟกัสดู เกร็งกึ๊บกึ๊บกึ๊บ เอานิ้วจิ้มเกร็ง ถ้าเกิดแข็งเนี่ยแปลว่าโฟกัสถูกจุด ทำเพื่อทำเพื่อให้เราลิ้มรสอารมณ์ก่อน ทำเพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของกล้ามเนื้อ ทำเพื่อให้เรารู้สึกว่า อ๋อ ถ้าเกิดกูเกร็งแบบนี้ แล้วกล้ามเนื้อมันกระดิกแบบเนี้ยถูก ถ้าเกิดเกร็งกล้ามเนื้อแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันขยับว่ะ มันดิ้นว่ะ มันถูกนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็เกร็ง เกร็ง เกร็งปล่อย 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 อันนี้ basic เบื้องต้นสำหรับใครที่เกร็งค้าง เกร็งค้างแล้วโฟกัสรวมมันมาอยู่ที่กล้ามเนื้อจุดเดียว แล้วเกร็งค้างแล้วรู้สึกว่าเจ็บ เจ็บแป๊บๆนิดนึง อ่ะ มันนั้นอะถูกนะครับ ก็รู้สึกว่าเกิดการเกร็งแบบนี้ก็จะถูกสำหรับผู้หญิงนะ อันนี้มาส่วนใน activity ของผู้หญิงแล้ว ลองโฟกัสกล้ามเนื้อก้นดู ก้นของเราก็คืออ่ะลองยกตัวอย่างท่า squat แล้วกัน squat นี่ได้ก้นเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะได้หน้าขาใช่ไหม squat เนี่ยก็จะได้ก้นก้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะโฟกัสกล้ามเนื้อก้นจากท่า squat หลักการง่ายๆเลยก็คือขมิบก้นไปข้างหน้า ขมิบตูดไปข้างหน้า คือพับก้นไปข้างหน้านั่นเอง อันนี้คือหลักการง่ายๆในการโฟกัสกล้ามเนื้อ โอเคเปล่าสำหรับผู้หญิงนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็ basic สั้นๆ เป็น basic เบื้องต้นที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับนำไปปรับใช้ณเดี๋ยวนี้ที่ผมพูดได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีสั้นๆนะ เป็นโบนัสที่ผมแถมให้จากที่มาไลฟ์ก็เรามาสรุปเป็นคอนเทนต์สั้นๆให้โดยที่ไม่ต้องมีการตัดต่ออะไรเยอะนะขี้เกียจตัดต่อนะครับ